สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ เมืองบุรีรัมย์ก็คือ ข้างหน้าของเราที่ผมจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิง ก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง นี่อนุสาวรีย์ที่เป็นวงเวียนใน บุรีรัมย์นี่แหละ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิง บรรยากาศยามเช้าๆรถกับบ่ทันหลายปานใดเนาะ อันนี้ก็ราชภัฏ ราชภัฏบุรีรัมย์ ตรงนี้ไปโตเมืองบุรีรัมย์แหละครับมองพุ่นไปสตึก มองฟังมองฟังพุ่นไปสนามสนามอ่าฟุตบอลของบุรีรัมย์ ส่วนทั้งพีไปลำไปมาด เราจะขับเล่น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  เออนี่บรรยากาศยามเช้าดีนะผมว่าถ่ายรูปนี่สวยเลย เป็นชัดที่หลายๆคนเขามามาถ่ายรูป ถ่ายรูปสวย แหม่ ไปเบิ่งมีหยังแหน่ นี่ มันก็จะมืดๆเนาะทุกคนเพราะว่ายามเช้าอยู่ที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็ หกโมง หกโมงจะหกโมงครึ่งแล้ว มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ผมยังบ่ทันได้เคยขึ้นไปข้างเทิงเลยทุกคน อ๋อ ข้างๆนี่มีหยังนี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลอง ลองย่างขึ้นไป ถึงเทิงนี้เบิ่ง นี่คือบุรีรัมย์นอกจากจะมีสนามแข่งรถหรือสนามฟุตบอลแล้ว ก็จะมีอนุสาวรีย์ช้างนี่แหละ กรุณาถอดรองเท้า รองเท้าสร้างดาวเนี่ย อ๋อนี่เขากราบ เดี๋ยวเดี๋ยวมากราบน้องกัน กราบเสร็จแล้ว ที่ ท้องวันกับมีนะโมสามจบแล้วก็ คำกล่าวตัวนี้สามจบ อืม อีเกิงทั้งพุ่น คนยางทั้งใด ให้ยางวนบ่หรือจังได ฝั่งนี้เขียนว่า พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง อ๋อฝั่งนี้ก็มีบันไดคือกัน อากาศดีอากาศเย็นดี ว้าว เดี๋ยวเราเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นจะมีความสวยงามขนาดใดแต่ว่าผมจะต้อง ไปดักรอถ่ายคลิปพระอาทิตย์ขึ้นหม่องที่ผมย่างมาตั้งแต่ตอนแรก ก็คือมื้อนี้มีภารกิจ มีพี่น้องเพิ่นเหมารถนะทุกคน เหมารถจากโนนดินแดงมาโรงพยาบาลบุรีรัมย์เหมารถแอดมินนี่แหละ ส่งผู้โดยสารขึ้นฮอดโรงพยาบาลเรียบร้อยก็เลยสิออกมาหากาแฟกิน แต่ว่าก่อนจะไปกินกาแฟก็เลยแวะมากราบก่อน หลายคนมักจะพาไปเบิ่งสนามมาบุรีรัมย์แล้วเนาะมักจะพาไปเบิ่งสนามฟุตบอล มักจะพาไปเบิ่งสนามแข่งรถอีหยังแบบซี่แต่ผมก็ไปบ่อยแล้วก็เลยนี่แหละพายางมาเบิ่งอนุสาวรีย์อ่าวงเวียนของบุรีรัมย์ตรงไปคุณนะนั่นก็คืออาคารนั่นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทางนี้เขาเมืองบุรีรัมย์ส่วนทางนี้ไปสตึก ไปสตึกไปสุรินทร์ทุกคนทางนี้อู้แสงเมืองทุกคนเมืองแสงสวยงามมากเลยโอ้คือจะบ่ย่างอ้อมหรอกเมื่อย <laughs> ร้านกาแฟเปิดไปนั่นร้านกาแฟเมืองแปะมีร้านกาแฟอยู่ชื่อว่าร้านกาแฟเมืองแปะโอ้มุมนี้ก็สวยนะถ้าถ่ายรูปทุกคนเออผมว่าถ่ายรูปมุมนี้สวยนะนี่เบิ่งเบิ่งสถานการณ์ก่อนอาจจะไปเขากระโดงต่อไปเบิ่งมุมเขากระโดงจะเขากระโดงนี่จะมีปล่องภูเขาไฟแล้วก็จะมีสะพานสะพานแขวนนะทุกคนสะพานแขวนที่ข้ามปล่องภูเขาไฟเออน่าสนใจกันเงียบๆบ่ค่อยคึกคักปานใดตอนเช้าเช้ามืดคือที่ที่ที่ถ่ายคลิปนี้ผมว่าเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งดีกว่าพระอาทิตย์ขึ้นอีกจุดหนึ่งน่าจะงามก็คือเขากระโดงเพราะตอนนี้เบิ่งเบิ่งบรรยากาศแล้วมุมนี้มันน่าจะสายนะถึงจะเห็นพระอาทิตย์เดี๋ยวจะพาทุกคนขับรถจากจุดเนี่ยบริเวณวงเวียนตัวเนี่ยไปเขากระโดงซึ่งอยู่เทิงภูเขาจะเห็นพระพระพุทธรูปอุ้ยเกือบล้มแสงถือว่าสวยสวยเลยแหละนะสวัสดียามเช้าๆต้องมาจอดรถไปเนี่ยเอารถอ๋ออยู่อยู่อยู่กุญแจล่ะกุญแจรถเอ้าไม่เจออ๋อเจอแล้ว จักกิโลว่าจากนี้ไปเข้ากระโดง รถก็เริ่มหลายแล้วนะเศร้าๆเพราะตรงนี้มัน เป็นเขตโรงเรียนเนาะราชภัฏบุรีรัมย์ เราต้องขึ้นไปข้างบนนู่น เลนขวา เข้าวงเวียน นี่ ปกติ <laughs> มีแต่ขับรถพาทุกคนเบิงผ่านหมายถึงผ่านวงเวียนนี่แหละเนี่ย นี่แหละได้ขับอ้อมวงเวียนเลยบัดสุดยอดเลย ถ้าตรงไปคุณก็สตึกอย่างที่ผมมาเดี๋ยวเขาจะออก ไปทางเลนนี่ นี่นี่ไปทางนี้ ว่าไปก่อนเด้อครับเดี๋ยวไปเบิ้งเขากระโดงกัน เพราะว่าไปเบิ้งพระอาทิตย์ขึ้นมุมพุ่นอาจจะจะมีความสวยงามมากกว่าขับผ่าน สนามฟุตบอล อันนี้ก็เป็นทางรถไฟ ข้างหน้าของเขาเนี่ยคือสนามฟุตบอลขวามือนะ ป้ายเบิ่มเทิมเลย เนาะ เฮ้ยเราต้องเข้าเลนซ้ายเพราะว่าซ้ายผ่านตลอด หน้าสนามฟุตบอลนี่ไฟแดงสัญญาณไฟแดงสายผ่านตลอดเห็นปะ ทางเขาอยู่หมอง เค เอฟ ซี พุ่น เข้าไปแล้วก็ข้างในก็ เป็นสนามฟุตบอลแล้วก็สนามแข่งรถนะนี่นี่นี่ ผมมาหลายคน หูหูจักอยู่ดอก <laughs> มี ช่องหลายช่องมาเฮ็ดคลิปรีวิวไปอยู่ ในถนนไทยแลนด์ก็จะเบิ่งบรรยากาศเส้นทางถนนไป แยกนี่เขาเอิ้นแยก แยกอย่างเอา <laughs> ออกซ้ายไปสุรินทร์ออกขวาไป โคราชหรือไปลำปลายมาศถ้าตรงไปกับประโคนชัย แยก ภัทรบพิตรก็คือโรงเรียนเนี่ยด้านหลังที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นโรงเรียน ซื้อโรงเรียนเลยพุ่นเขากระโดงอยู่ถึงภูเขาลงนั่นทุกคน แสงมันจะได้ขึ้นเลย นี่ยังนี่แขวงทางหลวง ไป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 ไอ้พระอาทิตย์มันจะได้ขึ้นพอดีแหละขึ้นไปเทิงพระเทิงเป็นเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย ตั้งอยู่ นี่แหละขึ้นไปพอดีเลยอู้นี่ สุดยอดสุดยอดขอท้าอยู่ดีนะที่ตัดสินใจนึกได้ว่าเออมานี่ก่อน ตะเลิดถ้าละทางเขาจะมีทางเขาเป็นซุ้ม ซุ้มประตูทางเขาจะอลังการมากเลยเด้ เป็นหินบ่ นี่ซ้ายมือ นี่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 เขานี่นี่เขานี่นี่ ถ้าตรงไปกันนั่นแหละประโคนชัยหรือทางหลวงหมายเลขสองสี่นี่เลยทุกคนนี่ ว้าว สวยงามสวยงามหุ่นทางขึ้น สิขึ้นบ่ <laughs> หมายถึงว่าสิย่างขึ้นบ่จริงๆรถขึ้นได้นะ นี่คือ บริเวณทางขึ้น นี่นี่อย่างนี้นารายณ์บรรทมศิลป์คือศาลามีห้องน้ำตลาดของดีบุรีรัมย์ตรงนี้นี่คือทางขึ้นทุกคน ขึ้นบ่ <laughs> บ่บ่น่าจะไหวยามเช้าๆแล้วถ้าแล่นออกกำลังกายได้อยู่เพิ่นเห็นว่าบันได อ่านาคราช นี่ ป่าในเมืองเขตห้ามล่าสัตว์ ป่าภูเขาไฟกระโด เดี๋ยวจะขี่รถขึ้นไปดูครับเพราะว่าขี่รถขึ้นไปได้เนาะทุกคน เขาขับรถไปดีกว่า จ้าเราขับรถไปดีกว่า นี่ มีทางขึ้นอยู่อ๋อนี่ไงเพิ่นเตรียมจะแล่นขึ้น นักวิ่งนักวิ่งเตรียมจะวิ่ง ก็จะมีพี่น้องเพิ่น ย่างออกกำลังกายก็คือย่างขึ้นเนาะ <laughs> โอ้เพิ่นเพิ่นบ่ได้ยินเสียงเสียงรถเก๋งเขามันจะเงียบนะอ่าสู้ๆมันออกกำลังกายโอ้ดีดีดีออกกำลังกายแต่แอดนี่บ่มีเวลาออกกำลังกายเลย ข้าแต่ขับรถอยู่สิล่ะสุขภาพก็จะบ่ค่อยดี ตรงนี้ครับทุกคนคือปล่องภูเขาไฟภูภูเขาไฟดับแล้วนะ แล้วก็จะมีสะพานแขวนแต่ว่าจะบ่ได้จอดตรงนี้หรอกเพราะว่าจะบ่ทันแสงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นอยู่เทิงเอ่อหน้าผานี่นี่ข้างล่างเป็นเป็นปล่องภูเขาไฟ แล้วยังตรงขึ้นไป ทางขึ้นออกซ้าย นี่แหละเป็นปล่อง เป็นปล่องนะปล่องภูเขาไฟด้วยนั่นเอาสิเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงก่อนเดี๋ยวผมขาขากลับเดี๋ยวจะพามาย่างสะพานแขวนเบิ่ง อ่าขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมพาแวะอู้เห็นแดงๆบ่ทุกคนเห็นแดงๆบ่ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วโอ้ย อีกน้อยเดียวอีกน้อยเดียวไปพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพุ่นนะ โอ้ยสามากเลยข้าจะขับรถเล่น พระอาทิตย์ขึ้นมีความสวยงามมากเลย นี่นี่องค์พระที่ผมว่า นี่แหละครับ นี่ถึงแล้วแต่เดี๋ยวหามุมจอดรถก่อน ต้องขี่เข้าไปอีกครั้งต้องขี่เข้าไปในอีกมุมจอดรถโอ้โหมีคนเลย มีแต่หมาเต็มเลยในหมา เปล่ามาจอดรถเกือบบ่ทัน นี่มองที่อ่าบันไดขึ้นที่ผมจอดอยู่ข้างล่างที่ซี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนขึ้นมา นี่เอ้า เจ้าหมา เอ้า โอ้ยเอ้าตกใจหมด <laughs> เห็นว่านั่นบันไดทุกคน ส่วนนี้ อ่า รอยพระพระพุทธบาทแม่นบ่นี่ แมนแมนอีหลี เออ เขาให้เฮ็ดอิหยังแน่ล่ะฮอยพระพุทธบาทเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นก่อน โอ้ขึ้นมุมพุ่นบ่เห็นเห็นบ่ พุ่นพระอาทิตย์ขึ้นมุมพุ่น นี่องค์พระ สาธุ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเห็นบ่พระอาทิตย์ขึ้นมุมพุ่น มาเฮาสงั้น สวยงามมากเออถึงแม้ว่าพระอาทิตย์จะหลบต้นไม้อยู่แต่ก็มีความสวยงาม สาธุเดี๋ยวกราบพระเดี๋ยวกราบพระกัน อุ้ยเป็นทิวหมอกเป็นทิวหมอก หมอกเต็มเลยเดี๋ยวกราบพระก่อน ฝ่าวคือเนาะแต่มันอีหลีทุกคนพาทุกคนเบิ่งหมอกสวยงามมากเลย โอ้ย ใจล่ะหัน ฝุ่นหน้าเห็นว่ามีความสวยงามมากเลยพระอาทิตย์ขึ้นมุมนี้ เออ ส่วนทางนี้ก็เป็นสนาม นั่นนั่นนั่นมันบ่บ่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นบ่ไอ้นั่นคือสนามฟุตบอล พุ่นสนามแข่งรถ แม่นบ่ นั่นสนามฟุตบอล บ่เห็นเลยหมอกเต็มเลยทุกคน นี่ส่วนองค์พระ สาธุสวยงามมากเลย อืมเสียดาย ผมนึกว่าถ้าพระอาทิตย์จะขึ้นมุมนี้ มุมนี้เป็นอ่าสนามสนามฟุตบอลเก่าของบุรีรัมย์ สมัยก่อนที่ สนามฟุตบอลนี่มีชื่อว่าบุรีรัมย์ พี อี เอ จะใส่สนามนี้นะครับก่อนที่จะมาเป็นสนามช้างอารีนาฝั่งนั้น แย่ ผมเข้าใจว่าพระอาทิตย์จะขึ้นแถวๆนี่เดี๋ยวเวลาเขามายืนอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็น เมื่อเห็นต้นไม้บังหมดเลยผมว่าถ้า ตัดเคลียร์กิ่งไม้ตรงนี้ออกจะงามมากเลยเรากับเวลาถ่ายถ่ายพระผู้ใดมักมาถ่ายภาพยามเช้าๆนี่เห็นบ่ถ่ายภาพคู่พระอาทิตย์ขึ้นมันก็งามแต่จริงๆก็ ก็ได้อยู่นะ ก็งามอยู่ พระ สุภัทร ภัทรบพิตรอ๋อนี่ไง คำบูชาพระพุทธ <laughs> ขอไป พระพุทธสุภัทรบพิตรอืม เดี๋ยวเดี๋ยวมุมผมหามุมถ่ายรูปกันผมว่ามุมนี้สวยนะเดี๋ยวจักหน่อยพระอาทิตย์ขึ้นเฉียงตรงนั้นนะสวยงามมากเลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองถ่ายมุมนี้นะลองถ่ายมุมนี้ มาถ่ายภาพงามอยู่นะมุมนี้นะ เออ โอเคอยู่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็บ่ค่อยปานใดทุกคน <laughs> สวยอยู่นะ แต่ก็สวยอีกรูปแบบหนึ่ง นี่เห็นนะพระอาทิตย์ขึ้นมุมนี้ เพราะว่าผมว่าถ้าเกิดพระอาทิตย์ขึ้นสูงประมาณนี้ให้ถ่ายรูป มันจะกลายเป็นแสงแดดที่มีความรุนแรงพอสมควร เอาสิเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งอ่าปล่องภูเขาไฟที่เคยบอกไว้ ปล่องภูเขาไฟ ไปเบิ่งไป แดดอ่าพระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นสูงเห็นบ่นี่ เห็นมุมนี้นี่เห็นบ่แดดจ้ามากเลย ถ้าเกิดให้แดดแห้งกว่านี้ ผมว่าถ่ายภาพออกมาแล้วบ่น่าจะสวยปานใดปวดเหนียวนะห้องน้ำอยู่มุมใดเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำพร้อมว่าห้องน้ำเพิ่นสะอาดบ่ว่าจะมากินกาแฟเทิงอันนี้ก็บ่ทันเปิดบ่รู้ว่าเปิดจักโมงนะนี่ก็เจ็ดโมงแล้วร้านกาแฟบ่ทันเปิดห้องน้ำห้องน้ำเปิดอีกบ่ล่ะห้องน้ำเดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งห้องน้ำจุดท่องเที่ยวก็คือถ้ามาถึงจุดท่องเที่ยวก็อยากให้เห็นว่าห้องน้ำมันสะอาด สะอาดบ่ไอ้นั่นเป็นศาลาซื่อๆส่วนห้องน้ำอยู่พี่ได้ละห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย อันนี้ห้องหญิง อันนี้ห้องชายเฮ้ยห้องน้ำก็มีเบิ้งพระอาทิตย์ขึ้น โอ้มุมนี้ก็สวยนะ เลยเห็นว่าแดดเริ่มจ้าละไปเบิ้งห้องน้ำทุกคนสะอาดบ่อืมหอมหอมหอมแล้วก็สะอาดห้องผู้ชายมีห้องส้วมแบบนี้มีสองห้อง อ่างสองอันนี้สี่นี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละแดดก็เริ่มร้อนแล้วล่ะนี่มีทางลงโอ้โหทางลงเขาก็คือทางออกไปถนนใหญ่พุ่นแหละแต่ว่าระหว่างทางมันก็จะผ่านหม่องที่ผมสี่บอกแล้วว่ามีปล่องภูเขาไฟมุมนี้ป้ายยังอยู่บ่เขาเขียนว่าอาทิตย์หัสดงบ่หรือจังไดนี่ไงอาทิตย์หัสดงก็น่าจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกยามแลงแหละตรงนี้อ๋อมีคนอ๋อก็คือคนที่ขึ้นมาพร้อมเฮาตัวนี่ที่แล่นออกกำลังกายอยู่นี่ตรงที่ตีนบันไดอ่าทางขึ้นทางขึ้นอ่ามหาพระพุทธรูปนี่ข้างหน้านี่แหละเป็นปล่องภูเขาไฟที่รถคันแดงจอดอยู่นะจอดรถไว้ตรงนี้แหละแล้วเราก็เดินไปข้างล่างมันก็จะเป็นอ่าหม่องทางย่างแบบนี้เนาะเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเพิ่นได้ย่างชมย่างเที่ยวกัน เอ้าพระอาทิตย์ไปอยู่มุมนู้นแล้ว <laughs> เห็นบ่พอมื้อเช้านี่อากาศยังดีอยู่เลยแล้วก็แสงพระอาทิตย์ก็ยังสวยงามอยู่เลย ตอนนี้ แดดแห้งนะเริ่มจ้าแล้วอันนี้ทางขึ้น เขาเขียนไว้อย่างนี้ ของกุญแจอธิษฐานณตำนานรักบุรีรัมย์นี่ คือบ่มีอ่า ผู้มาของเป็นหมู่ล่ะ <laughs> นี่ครับสะพานแขวน ข้างล่างอู้อู้โยกโยกโยก โยก ข้างล่างนั่นก็คือปล่องภูเขาไฟที่ผมบอกถึงซึ่งเป็นปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้วส่วนรายละเอียดเนี่ยออกตัวเลยบ่มีความรู้นะบ่มีความรู้เรื่องอ่าปล่องภูเขาไฟนี่เลย เห็นบ่ผู้อ่าโอ้พระพระพระพุทธโอ้ยลิ้นพันกันพระพุทธรูปที่เอ่อ ผมขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ เออก็จะมีคนแล่นออกกำลังกาย เออนี่ครับปล่องภูเขาไฟอุ้ยหมาแล่นหมาน่าฮักแม่งหมาแล่นออกกำลังกาย แม่นแล่นออกกำลังกายหรือไล่ไอ้ไล่นกนี่นกมีนกกระปูดอยู่ ใช่ได้นะบรรยากาศเพราะว่าต้นแถวนี้ต้นไม้มันหลายเนาะต้นไม้มันรอบ รอบรอบบ่ออ่าปากปล่องภูเขาไฟเลย ก็ประมาณนี้แหละทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่ง อี พี ที่ภารกิจของเพจถนนไทยแลนด์อ่ารับเหมารถมาจากโนนดินแดงมาโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ส่งผู้โดยสารขึ้นอาคารอ่าโรงพยาบาลแล้วก็ พาทุกคน <laughs> ถ่ายคลิปเบิ่งบรรยากาศ นั่นแหละทุกคนที่เห็นผมไปถ่ายคลิปได้ทั่วประเทศไทยก็เป็นงานของผมพร้อมงานเหมารถของเพจถนนไทยแลนด์ ผู้ใดจะเหมารถก็ติดต่อเพจมาได้เด้อทางห้องแชทของเพจถนนไทยแลนด์ก็ได้หรือเบอร์โทร เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์เพจเลย ก็จะได้เห็นบรรยากาศทั้งท้องถนนกับสถานที่เที่ยว นะ ส่วนผู้ใดอยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่เขตใดอำเภอใดก็กด คอมเมนต์มาได้ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องฝากพอผมเช็คประมวลออกมาแล้วเบิ่งข้อมูลเชิงลึกนะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ ของคนที่เขามาเบิ่งเพจถนนไทยแลนด์ คือคนที่คนที่ติดตามนะนะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเก้าจุด เนี่ยมันมีข้อมูล <laughs> ขอขออนุญาต เอ่อ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่กดติดตาม หลายมากเลย แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนที่กดติดตามแล้วนะผู้ใดว่าท่านได้ติดตาม หรือบางทีครับปุ่มติดตามมันอาจจะมองบ่เห็นบ่ชัดก็ได้อ่ะประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ